จักรวรรดิไบแซนไทน์อาณาจักรพันปีที่โลกจดจำ คุณรู้หรือไม่ จักรวรรดิไบแซนไทน์เคยยืนหยัดอย่างแข็งแกร่งกว่าพันปี เดิมทีเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรโรมัน โดดเด่นด้วยการผสมผสานระหว่างการปกครองแบบโรมัน วัฒนธรรมกรีก และศาสนาคริสต์ ซึ่งเป็นรากฐานที่เปลี่ยนแปลงโลกยุคกลางจนถึงปัจจุบัน สัญลักษณ์และมรดกสำคัญ คิดถึงโบสถ์ HagiaSophia คุณนึกถึงอะไร ตั้งแต่สถาปัตยกรรมสุดล้ำสมัยไปจนถึงภาพโมเสกทองคำระยิบระยับ ไบแซนไทน์คือต้นแบบด้านศิลปะและความศรัทธา นอกจากนี้อาณาจักรยังช่วยรักษาภูมิปัญญาคลาสสิก เพื่อถ่ายทอดมาสู่ยุโรปยุคฟื้นฟู ศิลปวิทยาอีกด้วย การล่มสลายที่น่าตื่นใจ จักรวรรดิไบแซนไทน์ต้องเผชิญแรงกดดันจากสงคราม และการรุกรานอยู่เสมอ การล่มสลายของกรุงคอนสแตนติโนเปิลในปีคริสต์ศักราช 1453 ไม่เพียงเป็นจุดสิ้นสุดของจักรวรรดิ แต่ยังเป็นจุดเปลี่ยนประวัติศาสตร์โลกในยุคใหม่อีกด้วย ร่วมค้นพบเส้นทางแห่งอาณาจักรพันปี ถ้าคุณหลงใหลในประวัติศาสตร์ และเรื่องราวที่สะท้อนถึงพลังแห่งมนุษย์ อย่ารอช้า กดติดตามเพื่อเดินทางกลับสู่อดีต และเรียนรู้ถึงความรุ่งเรืองที่ไม่เคยโรยราไปกับเราได้เลย